สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ก็มีเครื่องเป็นตัว iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นตัว ห้า เค นะครับ ลูกค้าส่งเครื่องมาในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้ก็ทำการซ่อมตัว เครื่องเนี่ย เปิดติดใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลัง อัปเดตตัวซอฟต์แวร์เครื่องด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้าอัปเกรดตัว เอส เอส ดี ด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่มานะครับตัวเม็ดไฟนะครับ เม็ดไฟตัวเมนบอร์ดเนี่ยจะไม่ขึ้นสักเม็ดเลยนะครับ เนื่องจากมันมีตัวที่มันช็อตอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ทำการ แก้ไขให้ มันหายช็อตไปแล้วนะครับ อ่าแล้วก็เครื่องเนี่ยเปิดติดใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งจะอัปเกรดลง โอ เอส ใหม่นะครับ ลง เปลี่ยนตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ให้มันเป็น เอส เอส ดี นะครับ เพื่อที่จะได้ ให้เครื่องนะครับได้ เร็วขึ้นนะครับ ให้เครื่องเร็วขึ้นแล้วก็ ให้เปิดโปรแกรมนะครับ เปิดเครื่อง เปิดการทำงานนะครับ ได้เร็วขึ้นนะครับ ของเดิมจะเป็นฮาร์ดดิสก์แบบธรรมดานะครับ แบบ เป็นลูกใหญ่นะครับทำให้ ความเร็วในการอ่านเขียนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ อันนี้ก็ ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว อัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอสรุปงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครมีเครื่อง iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ห้า เค นะครับ เปิดไม่ติดก็สามารถส่งซ่อมกับทางร้าน Smile IT Service ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกันนะครับ สามารถเข้าไปดูตำแหน่ง location หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อจะมีทาง ไลน์ นะครับ เบอร์มือถือ Facebook Fanpage นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ